ทีนี้เรามาทำความรู้จักบริการที่สำคัญอีกหนึ่งบริการนะคะ คือบริการจองห้องออนไลน์ สามารถใช้ในการประชุม การสนทนากลุ่มย่อยได้ โดยห้องสมุดหรืออาคารวิทยาบริการ จะมีห้องที่ให้บริการทั้งภายในอาคารและนอกอาคารค่ะ การจองห้องสามารถทำได้ 2 วิธีคือ 1. เข้าจากหน้าเว็บห้องสมุด โดยพิมพ์ www.library.rmutt.ac.th แล้วคลิกที่เมนูระบบจองห้อง Discussion วิธีที่ 2 พิมพ์เข้าระบบจองห้องโดยตรงว่า bookingroom.rmutt.ac.th ในที่นี้หากต้องการใช้ที่ห้องสมุดให้เลือกตารางจองห้องอาคารวิทยาบริการ จากนั้นให้ท่านคลิกเข้าสู่ระบบ รหัสที่เข้าสู่ระบบคือรหัสเดียวกับ Wi-Fi ของท่าน คลิกยอมรับเงื่อนไข และลงชื่อเข้าใช้ ระบบจะแสดงตารางจองห้องขึ้นมา ท่านสามารถคลิกจองห้องที่สถานะว่างได้เลย ห้องที่สถานะว่างยังไม่มีผู้ใช้งาน จะเป็นสีน้ำเงิน และมีข้อความขึ้นว่าว่าง คลิกเลือกห้องที่ว่าง โดยระบุเหตุผลในการจอง ระบุจำนวนคน เบอร์โทรศัพท์ ระบุเวลาที่ใช้ โดยท่านสามารถจองได้ 3 ชั่วโมงต่อวัน คลิกยอมรับเงื่อนไข และคลิกจองห้อง หากจองห้องสำเร็จ ระบบจะแสดงรายชื่อผู้จองขึ้นที่ระบบ เมื่อถึงเวลาจองห้อง ให้ท่านติดต่อขอรับกุญแจที่เคาน์เตอร์บริการของแต่ละชั้น หากเกินเวลาที่ท่านจองไว้ 15 นาที ระบบจะทำการยกเลิกเพื่อให้สิทธิผู้ใช้บริการอื่นต่อไป